ให้กำลังใจครอบครัวพลอย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้าที่ต้องสูญเสียคนดังบนโลกโซเชียลไป เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่จังหวัดสกลนคร โดยผู้เสียชีวิตคือดาวติ๊กต็อกสาวชื่อดัง ชื่อพลอย มียอดไลค์รวมกว่า แปดจุดสาม ล้านไลค์ ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมแสดงความเสียใจไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา เวลา สองทุ่มครึ่ง สภ.เมืองสกลนคร ตรวจสอบเหตุบริเวณแยกวิไลมอเตอร์ โดยอุบัติเหตุดังกล่าวเป็นรถกระบะเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงสามราย อาการหนักหนึ่งคน รถโรงพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล ตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกจราจร พนักงานสืบสวน ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ ก่อนที่ผู้ได้รับบาดเจ็บอาการหนักจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งก็คือพลอย ดาวติ๊กต็อกชื่อดัง ทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณพลอยด้วยค่ะ